กิ่งกิ่งนี้จะเป็นเสียบข้างนะครับ จะเป็นหางก้างเหมือนกัน นี่ก็ขึ้นมาแตกสอง แล้วก็จะแตกอีก สอง นี่นะครับ ดูไปนะครับ ตอนเสียบมีประมาณ สองข้อ ประมาณนี้ แต่มันก็อันเล็กๆนะครับ เสียบยอดเล็กๆ เสียบค้าง เป็นไวมาก เห็นไหมครับ ฝากค้าง พวกนี้ก็แผลสนิทแล้ว อันนี้จะเป็นเสียบกิ่ง สองอันนี้เสียบกิ่ง ก็จะแตกช้าหน่อย <coughs> แต่แตกมาแล้ว ถ้าเป็นพวกหางก้างก็จะไม่เกิน ใบ น่าจะไม่เกิน กี่คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณคู่ที่ห้า คู่ที่หกจะต้องเป็นหางก้าง แต่ถ้าฝาข้างนี่จะดูเหมือนว่าจะสมบูรณ์กว่า นี่ก็เสียบยอด แผลสนิทแล้ว นี่ก็เป็นหางก้างครับ หางก้างเหมือนกันแต่ใบจะยังไม่ออก หาง อัดปุ๋ย โดนแดดเยอะๆก็เดี๋ยวก็เป็นหางก้างแล้ว นี่ก็เป็นหางก้าง ใบก็จะ เล็กๆหน่อย ถ้าใบปทุมก็จะประมาณนี้ หางก้างปทุม อันนี้ก็เสียบ อันนี้มันจะเสียบกิ่งเหมือนกันครับ เสียบกิ่งประมาณสองข้อ ก็แตกมาสวยเลย เป็นหางกั้งเลย อันเล็กนี่แจ๋วว่ะ เสียบข้อเหมือนกันข้อเล็กๆ เสียบลงไป มันก็เป็นหางกั้งแหละ อันนี้ก็เป็นต้นชำเหมือนกันครับ ต้นชำแต่ประมาณอายุน่าจะประมาณปีหนึ่งพวกนี้ก็เป็นหางกั้งเหมือนกัน ซื้อลุงแถวบ้านมา <laughs> ไปก่อนนะครับ สหายรูท